ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธ ตรงกับวันที่สิบสี่ของเดือนพฤษภาคม แรมสามค่ำเดือนหกปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกไปจากบ้านก็ควรจะดูฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเสียก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการหางานโชคลาภอันนี้ก็จะมีถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลในวันนั้น เราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราไม่ว่าจะเป็นการหางานเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เราก็จะไม่ได้ในช่วงของวันนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีเราจะมีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นเราก็มาตรวจดูกันว่าในแต่ละวันนั้นควรจะทำอะไรก่อนถึงจะมีโชคมีลาภสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภทำให้ตัวของท่านนั้นได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวของท่านในวันนี้จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน จะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะได้โชคได้ลาภอย่างมากมายในวันนี้ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ทำงานท่านจะมี การเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานงานที่ท่านทำจะเป็นงานยุ่งยากและเป็นงานที่หนักพอสมควรวันนี้ท่านจะหนักอกหนักใจเกี่ยวกับในเรื่องของการเซ็นสัญญงสัญญาอันนี้ถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญาท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้หรืออาจจะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนอะไรในวันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีแต่สิ่งที่ดีก็มีในช่วงของวันนี้ท่านจะมีรายรับได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของการเงินถือว่าดีในช่วงของวันนี้จะมีเงินผ่านเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็รู้สึกว่าดีเอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาได้จะทำอะไรปรึกษากันได้ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคล อีกเช่นเดียวกันในวันนี้และในเรื่องของสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวออกจากบ้านในวันนี้จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลกับตัวของท่านท่านจะได้หยิบได้จับเงินทองในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันนี้การงานจะเหมาะกับการลงทุนอย่างมาก ท่านจะลงทุนอะไรในวันนี้ท่านรีบลงทุนได้เลยท่านจะมีกำไรกำไรและจะมีงานที่ดีก้าวหน้าไปอีกด้วยในช่วงของวันนี้ เหมาะกับการลงทุนอย่างมากมายในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีการจับจ่ายใช้สอยมากสักหน่อยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของตอนกลางวันวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยจะเอาแต่ใจตัวเองให้ท่านระวังไว้ให้ท่านใจเย็นๆมิฉะนั้นอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำงานอะไรให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอาจจะมีปากมีเถียงกันได้หรือว่าอาจจะมีการเกี่ยงในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำรวมกันหลายคนอาจจะมีปากมีเถียงหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้าลงไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีคนมาขอหยิบขอยืมท่านให้ท่านทำใจไว้ให้ได้หรืออาจจะมีเพื่อนฝูงพี่น้องมาขอหยิบขอยืมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ไม่มีอะไรเขาก็จะเงียบเงียบขรึมขรึมพูดจาก็ดีปรึกษาได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการกระทบกระเทือนพูดนิดพูดหน่อยอาจจะคิดมากให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้ ก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายและท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีงานของท่านนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหม่งานเล็กงานใหญ่จะมีเข้ามาหาท่านท่านเคยไปประมูลงานอะไรหรือว่าท่านไปติดต่ออะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาหาท่านท่านจะได้ข่าวดีที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนท่านจะได้ทำงานที่ดีอีกด้วยในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายเหมือนกับว่ามีรายรับเข้ามาแต่ท่านก็ต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่เป็นของธรรมดาในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันวันนี้ระวังในช่วงตอนเย็นๆอาจจะมีการโต้เถียงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่เรียกว่าไม่ลงตัวกันเพราะฉะนั้นท่านระวังไว้ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ติดเนื้อติดตัววันนี้สีที่ดีของท่านนั้นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภจะทำอะไรหยิบจับอะไรจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายอย่างมากมายท่านจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงของวันนี้ท่านจะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านทางออนไลน์ท่านก็จะขายได้จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่มากมาย ในเรื่องของการเงินวันนี้ระวังอีกเช่นเดียวกันท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านระวังอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับสำหรับวันนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้อาจจะมีการหึงหวงพูดจาอะไรกระทบกระเทือนหรือว่าอาจจะมีการหวาดละแวงให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างสำหรับวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยง โชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อาจจะมีการพลาดพลั้งได้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับเอกสารก็ทบทวนก่อนที่ท่านจะเซ็นอะไรลงไป ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆเรียกว่ามีรายรับสลับกับรายจ่ายคนรักวันนี้เป็นไงเรามาดูซิว่าเป็นยังไงคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเพิ่งเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆวันนี้ก็จะมีความสุขดีก็จะมีเรียกว่าของขวัญมาฝากมีของอะไรต่ออะไรมาให้ท่านท่านจะมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านประจำวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูสีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่ทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านอย่างง่ายดายท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านรวมถึงในเรื่องของงานเก่าๆก็ยังค้างค้างงานใหม่ก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกนั่นนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยท่านจะต้องรีบทำงานบางสิ่งบางอย่างก็มีงานเร่งด่วนท่านจะต้องทำให้เสร็จในช่วงของวันนี้รู้สึกว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายหยิบจับอะไรในช่วงวันนี้จะเป็นเงินเป็นทองจะมีคนเอาเงินเข้ามาให้ท่านอีกด้วยท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมในช่วงของวันนี้จะเอามาคืนให้ท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักวันนี้ถ้าหากว่าเรามีคู่ครองที่อายุน้อยกว่าเราอันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการแง่งอนหึงหวงอันนี้ท่านระวังไว้ท่านต้องใจเย็นๆถึงจะโอเคหรือจะมีความสุขได้ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี